เรื่องสุดท้ายของไฟล์โฟลเดอร์นะครับก็คือ pin pin นี่คือโปรแกรม File Explorer นะครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ดูโฟลเดอร์นะ ดูข้อมูลใน Drive นะครับ เราสามารถที่จะ pin อะไรคือ pin อีกอะคืองี้ ถ้าเกิดผมจะเปิด เปิดดูว่าในในโฟลเดอร์ Document เรามีอะไรบ้าง จะทำไงครับ กดตัวนี้ออกมาใช่ไหมแล้วก็มานี่ใช่ไหมก็จะเห็นใช่ไหมคราวนี้ผมทำงี้ครับ คลิกขวาครับ คลิกขวาที่ตัว File Explorer ครับพอคลิกขวาปุ๊บจะมีคำสั่งปุ๊บเขาถามว่าจะทำอะไรกับ File Explorer ครับมันมี pin อยู่เนี่ย pin Desktop หรือดาวน์โหลดเนี่ยผมกด Document ก่อนแล้วกัน พอกด Document ปุ๊บ มันก็จะเปิดโฟลเดอร์ Document นะฮะ เปิดโฟลเดอร์ Document ออกมา เพราะว่า Document ถูก pin ไว้ ปกติแล้วเครื่อง Windows ทุกตัวครับ เขาจะ pin ไว้เรียบร้อยให้ก็คือ Desktop Download Document Picture ถ้ากด Picture เนี่ย มันก็จะไปที่โฟลเดอร์ Picture เลยครับ ปิ๊บนี่จำได้ไหมโฟลเดอร์ Picture มีภาพอยู่แล้วผมทำโฟลเดอร์ไว้เนี่ยเอาละคราวนี้ เราสามารถที่จะ pin pin โฟลเดอร์ที่เราต้องการเองได้นะครับ เช่น ผมจะไป pin ไอ้โฟลเดอร์ที่อยู่ตรง Drive D อ่ะสอนคอมจำได้ไหมกด File Explorer ขึ้นมานะครับ ไปที่ Drive D ของผมนะไหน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 อยู่ใน This พี ซี Drive D นี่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 ผมเจ้าเนี้ยมา pin ลงในนี้ครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ pin to quick access นะฮะปุ๊บพอ pin to quick access ไว้นะครับ คลิกขวา นี่ไหมมีสอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์มาเอาเมาส์มาชี้ปุ๊บเขาจะบอกด้วยว่าวงเล็บ Drive D มันอยู่ Drive D นะอันนี้กดคลิกปุ๊บ มันก็จะเปิดปุ๊บปั๊บแหมตรงนี้เป็นสอนโฟลเดอร์สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ที่ผมทำไว้ใน Drive D เปิดเข้ามาครับก็จะเป็นจดหมายสมัครงานที่ผมสร้างไว้ นะ ตามนี้นะ อันนี้คือ pin ตัวนี้ครับ frequent ก็คือโฟลเดอร์ที่เราเปิดบ่อยๆเนี่ยเปิดไปเปิดมาเนี่ยไปสอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ อันนี้อยู่ใน Document แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย Google Back ที่ผมเปิดใช้บ่อยๆนะครับ เขาก็เขาก็จะเอามาเอามาอยู่ตรงนี้ให้ ซึ่งยังไม่ได้ pin ครับ ตัวนี้เป็น frequent เฉยๆ ตรงนี้ครับคือ pin แล้วนะ P I N N E D pin แล้ว pin แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ pin แต่เป็นตัวที่เปิดใช้บ่อยๆ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ แต่ตัวนี้จะไม่เปลี่ยน ครับผม ครับผมเปิดโปรแกรม Word สองพันสิบสาม ขึ้นมานะครับ พิมพ์อะไรดีคราวนี้ จดหมายแนะนำตัว จดหมายแนะนำตัว นี่ แนะนำใคร สวัสดีครับ ผมหล่อภูเขาทลายฟ้า ขอแนะนำสวยแห่งบ้านต้นคูณประมาณนี้นะครับ ก็ทำจดหมายแนะนำตัว พอผมเขียนจดหมายเสร็จผมกดเซฟครับ เขาถามว่าเซฟไปที่ไหน ผมเซฟไปที่นี่ครับ นี่สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ที่ผม pin เอาไว้อะครับนะอยู่ Drive D นะฮะ Drive D ชื่อไฟล์อ่าชื่อโฟลเดอร์สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ผมคลิกตรงนี้ได้เลยครับนะแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ file name จดหมายแนะนำตัวจะเห็นว่าผมในโฟลเดอร์นี้ครับสอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์เนี่ยมันมีไฟล์เก่าอยู่แล้วชื่อจดหมายสมัครงานจำได้ไหมผมกดเซฟเลยครับ คราวนี้จะมีสองไฟล์แล้ว อย่างนี้นะฮะ คือพอ pin แล้วอ่ะมันจะมันจะอยู่ในพวกมันจะอยู่ในในโฟลเดอร์ pin ด้วย คราวนี้ผมเปิดเปิดดูในไอ้โฟลเดอร์โฟลเดอร์ที่เรา pin ไว้เมื่อกี้คลิกขวา นี่นะฮะ สอนคอมพิวเตอร์ออนไลน์ที่อยู่ Drive D ปึ๊บนี่ครับก็จะมีจดหมายแนะนำตัวจดหมายสมัครงานดูจดหมายแนะนำตัวเมื่อกี้ที่เราพิมพ์ไว้อ่าโอเคนะครับ นี่คือ pin นะครับ พอเรา pin โฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถเซฟตรงลงไปที่โฟลเดอร์ที่เรา pin ไว้ได้เลยนะครับ เป็นอันจบเถอะโยมนะฮะ จบทุกอย่างของ File Explorer แล้วนะครับ ใช้ Quick Access ได้ ใช้ Frequency Folder ได้ มาที่ This พี ซี เห็น Drive ต่างๆนะใช้ Drive ต่างๆได้ แล้วก็ pin ได้ด้วย นี่มันสุดยอดแล้วก็คือใช้ใช้ตัวไฟล์ Folder File Explorer Windows Explorer ของ Windows สิบ ได้ ได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับ จบละคราวหน้า เอาเรื่องอื่นบ้างเนอะครับ สวัสดีครับ